ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะเจ้าค่ะ อยู่ทุ่งนาคือเก่าเจ้าค่ะ พบกับอัมรากากีราชินีท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมากมีบ้านโลกโคโนวีวีตุกตาบาย สุดท้ายมาจูบ
มีแต่แดก
มาจูบปลากินพี่น้อง ด้านหลังกำลังอัน สับบักหุ่งพี่น้อง สับมะละกอ ตำส้มปูปินิกกัน กินอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ซุ่มแซว ดูดหนองพี่น้อง ดูดหนองกลางทุ่งมื้อนี้พี่น้อง ด้านทางผู้กำลังงมปลากัน ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกันเจ้าค่ะ ทางนั้นกำลังงมปลาจะไปปิ้งกันเจ้าค่ะ พี่น้อง ได้จักตัวแล้วยายโลนสวัสดี ปลาค่อใหญ่เจ้าค่ะ ปลาค่อส่วนมากมันสิบืน ใส่ใส่ น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เด้อเจ้าค่ะ อิหยังนะปลาค่อใหญ่ โอ้ย จับเอาแม่ จับได้บ่ ใส่เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งแน่ โอ้ ปิ้งปลาค่อใหญ่ เผาปลาค่อใหญ่ ต้มปลาค่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หามาสิหมดต้ม
ปลาซิวกำลัง
ปลาซิวก็หลายพี่น้อง ปลาซิวน้อยก็หลายเจ้าค่ะ ปลาค่อ ปลาดุก โอ้ย ปลาตะเพียนใหญ่ แม่ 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 ใส่เบิ่งอ่ะ ตัวใหญ่บ่ ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
เสือนะ แก้วให้รถนะ แก้วรถเสือนะ ให้ปลาซิวลงมา ให้ปลาซิวลงมา
เฮ็ดเป็นคลอง เฮ็ดเป็นคลองลงมาหลุมเดียว
เป็นคลองลงมา ลงมา ลงมา โอ้ย ได้โตแล้วก็ได้ โอ้ย หนาใหญ่คือบอกมาใส่วะ
เอาไปปิ้ง
มาแน่ แล้ว แล้ว เอาถังใหญ่มาได้แล้ว ถังน้อยมันก็เลย
เด็กน้อยก็ม่วนกุ้มกันข้างงมปลา อุ้ย กบ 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 กบ
ตายแล้ว ปิดรถละบ้า ปิดรถ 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 เออ ปิดรถ
อีปูก็เอารถมันกะแท้
ตีนนั่น ตีนนั่น
เฮ้ย ไปเหยียบปลาดุกตายโลด
สมาเก่งแท้ หนังหนาแท้
บ่ ปลาค่อ
ปลาค่อ
ตำของเจ้ายกก็ใจ
อีมอน
มอน
เอา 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 เอา
นี่มันแดดจักหน่อยนี่กะ ปลามันก็สีออกมาจากตม
แกะปล่อยอีกอะ
เรามางอแม่ยายบุญ ยายบุญเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเจ้าค่ะ งมปลา งมปลาพี่น้อง งมปลา โอ้ย ปลาค่อใหญ่บ่
เอาออกที่สายโป่มหน่อย
เอานะ
ว้าย ไปอีกแล้ว
ยังบ่ตาย
ลูกอยู่เชียวไปใช่ก็บ่ไป
มาเห็นแต่ปลาเค็งหน่อยแล้วหัวใจ
ลูกอยู่จ้าไข่เข้าทาง
เอาออกที่ห้ามสายนะ
นี่มันสิหม่นตุ่มแท้นี่
ปลาตะเพียนนั้นปลาเซเบิร์ดเลย เอ็มมาคิดมาชวดชวด
เฮ้ย กระปูนี่
ดึงเว้คือกูครับ ดึงเว้คือกูทำ มอน ดึงเว้ไปกู เออ มันลงขี้ตมได้ เห็นเขาออกในหนองขี้แหล่นะ เขาควัดเอาได้ปลาดุกของจริงนะ
มันส้น มันส้น พี่น้อง มื้อนี้ปลาซิวพี่น้อง ซ้ำสิหมก
เออ มันไหลลงมาพี่
มันลอยขึ้น ลอยสู่น้ำเจ้าค่ะ
ออกแต่ก้อนให้น้ำไหลมาโฮม
นี่ปลาเค็ง นี่ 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 นี่
เห็นแล้วปลาคอใหญ่นะมอน
นี่มันสิหมุนตามเพื่องเนาะพี่น้องเนาะ
ไม้คัดคอนะครับ ไม้คัดก็ได้จับเข้ามันไว้ครับ
งมแล้วก็สิไปเผาไปปิ้งพี่น้อง กินกับส้มตำนะเจ้าค่ะเนาะ คุณแม่เจ้าค่ะ คุณแม่กัน พี่น้อง คุณแม่กัน มากินข้าวกลางทุ่งนำกันนะเจ้าค่ะ คุณแม่เจ้าค่ะ ลงมากินข้าวกลางทุ่งซุมแซวเจ้าค่ะ ได้แต่พูนกะกำลังอันทอด อันเผาปลา พี่น้องไปเบิ่งเผาปลาเจ้าค่ะ ปิ้งปลาเจ้าค่ะ ปิ้งปลา ยายบุญปิ้งปลานะเจ้าค่ะ อ้าว ยายบุญจะปิ้งนั่นเลยนะ คือดำแท้ดำว่าแท้ตายแล้ว ปลานี่กู
เผาปลา
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โดยเจ้าค่ะ เผาปลาเจ้าค่ะ
บ่แม่นที่เผา
เอา คิดฮอดบ้านบ่พี่น้องเนาะ ปิ้งปลาปูปิกนิกกินกลางทุ่งเนาะ คิดฮอดบ้านบ่เจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ
คิดฮอดบ้านอยู่จ้า อันนี้นี่นะ พริกนะแม่ปลาบูน
พริก พริก เอาไม่ไหม้ เอาไม่ไหม้ เอาไม่ไหม้นะยายบุญนะ
ไม่ไหม้นะ บอก
เบิ่งปลาค่อน้อยก่อน อาดาทางน่ะเผายังคะ
เผาปลาค่อใหญ่
พี่น้อง
เผาปลา โอ้ย หมกขี้เถ้าเจ้าค่ะ
บ่ นี่ไฟอยู่ในโบสถ์ต่อ
จี้จี้จี้กับปูกับจี้เลย
ใส่ไผ่นะ
จี้ดอกอีปูพี่น้อง
สั่งค่อยๆทิ้งลงมันก็ถึงขี้เถ้าแต่ว่า
เนื้อมันก็ต่ำมันก็ใส่ส้มตำซ้ำแซ่บเจ้าค่ะ
ปวดลงลูก
มีเสือก็บอก แม่งได้นะ
พ่อจะกินแล้วนะแม่
เฮ้ยอดเอาเฮ้ยอดเอา
อย่าบุญเคลียร์แมงตะเต้าคอยแน่
ตัวนั้นแห้งหามกินเฮ้ย
เอาใหม่ไปใช้
ตัวนี้ตัวหามกินเด้อ
จีแรกกำลังตำส้มเจ้าค่ะโคกต่อไปอำลาสิตำเองเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง ไม่ต่ำมา
ปิ้งปลากระซุกแล้วอูปลาก็มีแล้วเจ้าค่ะ อ่ะยั่วยั่วยั่วเจ้าค่ะ
จับแล้วมันที่เฮ้ยดองกับปูนี่เฮ้ย
สีมันดูแซ่บบ่แซ่บบ่
ต้องให้มันจับดอก
เรืออยู่กูก็
ซีมพี่น้อง
เลี้ยวแค่ยาวน่ะรีดนะ เอากาแฟ
แซ่บบ่
เบิดจะได้แซ่บแซ่บกับผักกระเทียมกับเบิดตอนนี้
จาง
กระแดก
เป็นอำมาลาอะไร
บ่แล้วปลาแดกอีกแล้วเจ้าค่ะบ่แล้วปลาแดกอีกแล้ว
ใส่ปลาโคนนะเว้ย
มันบ่จาง
ทางละมือนะ
ตักตักตักหิวแล้วหิวแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกโคบโคบพี่น้องเจ้าค่ะ
นี่จานนี่เอานี่
อร่อยมากมาก
มาโคกต่อไปอำลาสตำเองเจ้าค่ะ
เด้อพี่น้อง
ซิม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  ใส่อีปูหน้าบ้านเฮาสดๆเจ้าค่ะ แซ่บบ่ มาโคกต่อไปอำลาสตำเองเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีบัสกุสุคนนะจ๊ะ วันนี้กะบ่าวแป๊บเป็นตากล้องให้อำมาลา
อำลาจะตามเองเจ้าค่ะแซ่บแน่นอน
<laughs> เข้มมันละเจ้เอ้ยประธานได้ต่ำซ้ำ โอ้ยโอ้ย ผงนัวนั่นน้ำตาลมาจังนะ น้ำตาล
ประวานผ่านกับสายมากจ้ะ
<laughs>
มักใส่นะแม่พริกแห้งเอาพริกแห้งมาใส่น้ำ
พริกแห้ง
ใส่มะกอกพี่น้องแล้วมะกอกก็มีนะจ๊ะคะ
แม่นมีอยู่คูแนวมื้อนี้นะ
แซ่บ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 จะเพจะแซ่บแซ่บสวง
<laughs>
กระเทยปีตำทำไม่ต้องหายห่วง
มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิแซ่บบ่
มือนะล่าง
อำมาลาต่ำน้ำได้บ่เคยว่าบ่แซ่บพี่น้องบ่แม่นว่าย่องได้นี่
ตายไป3 ปีก็ยังแข็งอยู่
<laughs>
ย่างหมักนาวก็มีจ้ะค่ะหมักนาวมะเขือเทศนะคะ ตามลงไปจ้ะค่ะ มะคะหมักอันนี้มะกอกพี่น้อง
มะกอก แม่นมะกอกอำมาลาเลยพี่น้องมะกอกต้น มะกอกอำมาลานี่บ่แซ่บ
ผมวิเศษจ้ากินแล้วก็จงสวยจงรวยนะคะ กินแล้วจงถูกหวย
<laughs>
ย่างไปกับกระดูกคู่โคก
ย่างไปกับกระดูก
อันนี้ปลาจ้ะค่ะปลานะสอง
ปลาร้าคือปลาแดก
ตามด้วย
ลงกระปู
ปลาแดกนั่นเอง ปลาแดกปรุงพี่น้อง
เยเลยตำบ่ใส่น้ำปลานะคะขาดไม่ได้นะคะ
ต้มบนน้ำ
น้ำปลา
ปลา
เฮ้ยยาวลงหลายแล้วนะเจ๊ แต่ปลาแดกเจ้ายังเอาลงโลโลแล้ว
ฉันว่ามันบ่หวานปานใด
<laughs> เพื่อ
ฉันเดาเอา
เอาเพื่อหลายคนนะเจ๊ มื้อนี้ก็กิน ซุ่มกันอยู่กลางทุ่งพี่น้องดูดน้อง เอาป่า น้ำลายแตกน้ำแหละ
แซ่บแซ่บ
ตามด้วยน้ำปลา <laughs> น้ำปลา
มามาโซ่โซ่ค่ะ ยั่ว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 เจ้าค่ะ
พ่อแม่ค้างต่ำบอกมันกันนั่นนี่แหละ
นี่
โอ้ยน่ากินจังเลยคุณอ่ะ
โอ้พี่น้อง มีกระปูน้อยน้ำพร้อม
มากินข้าวก่อน กินข้าวกันละบ้ามา
มื้อนี้กินข้าวซุ่มอยู่กลางทุ่ง
ข้าวจะต่อระบ้าบกอยู่ดอก
ซิดูอย่าลุ้น
อ่ะซิม
หาอย่าง
แม่น หายากนะพี่น้องกระปูนี่ ใส่กับ
พอเลยพอ ก็แก้ไปเลย
<laughs> นัวแก่ สูตรอำมาลา
เสร็จแล้วเจ้าค่ะเสร็จแล
เนี่ย เสียงต่ำจว้กจวกจวกเลยพี่น้อง
ว
หาจิ้มกับจิ้มเยอะ ตอนเท้างั้น ทานตับ
เสร็จแล้วเจ้าค่ะเสร็จแล้วนะเจ้าค่ะเสร็จแล้ว
<laughs>
ก็คือรับจ้ะ
ให้ปูกินได้ไม่ได้ตาไข่นะเจ้า
แต่กินแล้ว
นี่พี่น้อง ตักแล้วอู้น้ำลายแตกพี่น้องเลย
แต่มากินแซ่บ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 
นี่เลย กินข้าวอยู่กลางทุ่ง
แซ่บแท้แน่นอนเจ้าค่ะแซ่บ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 เพชรแซ่บแซ่บ
เอาบ่
สอง
มาอีกบ่
<laughs>
บ่เบิดแต่เดิน
ไม่ใช่เป็นทางมาดักปลีไม่ใช่
มามามาจะค่ะลงมือแล้วนะเจ้าค่ะ
เข้าไปพี่น้องมาเริ่มมาเริ่มกินข้าวเที่ยง
ไปดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะบ่าย
รอพี่น้อง
ฉันสิเข้าทางไหนเนี่ย
เอาเขาแล้วกับเขาจ้ะ
ไปมีทางเขา นี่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 
ใส่โคกที่ฉันต่ำ
นั่นละ
นี่แหละ
ว้ายลืมปลาแดก
ประเดี๋ยวนี้ละ
ลืมปลาแดก
แก้วได้ค่ะแก้วเลย
ห่อมาก
แก้วจะเห็ดเจ๊เอาน้ำแม่เฒ่ามาให้ในบอล
พ่อปลาแดก
โอ้ยยังจำแจ่วอีกเลย
เจ้าเฮ็ดนั้น จักเด้อ ว่า
นี่คุณแม่
เอามาให้เล็กน้อยน้ำแจ่วนะนี่จับนี่เบิ่งใช้บ่วง อยากแจ่วเข้ามา
โอ้ยไปนั่นกินว่าซีว่าเพชรแล้วมาจากกินเจล
อ๋อ
มาต่อประแดกนะ
เอาขึ้นไปเอาแจ่ว
นี่ลูกจับลูกจับมันลูก
แต่มาใจให้มาแต่เมื่อพูดผมว่า
แค่บ่จักบ่
เอามาให้จำนั่นได้บ่
เดี๋ยวมาลายบ่
ตอนแต่
ไปง่าย เนี่ย
แดกยังพอละ
ไปกินป่ายังบ่ได้ประแดก
แม่ของมันจะเป็นได้หรือว่า
แซ่บพี่น้องแซ่บจ้ะค่ะ
แสดงว่าแซ่บแต่ว่าจะเห็นมันจำเราเชื่อเลย
บ้านดิบมาก
แซ่บ
ว่าเนี่ยดิบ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 
เดี๋ยวเอาดิกินรถแต่มาพริกนิดนิด
โอ้ยลูกอย่าง
เอ้ยมากินข้าวนะแม่เอ้ยไม่กินข้าวนะ
มาเรื่องนี้กินข้าวเป็นปลา
เอาเลย
มาเรื่องลุงรอมกินข้าวเป็นปลา
กินข้าวที่ทุ่งแซ่บป่ะ
นุ่มนี่กับเพิ่นบ่อยากกินปลาเนาะจำกับ
ว่า
ว่าแซ่บ
เดี๋ยวกระทง
น้องเขาได้ลูก
น้องเอาได้ลงบ้าน
ลุงวังเอ้ยบ่
ชื่อนี่เลย
ลุงวังเอ้ยมาได้กินข้าวเด้อ
เมื่อแห้งแท้เดี๋ยวไม่แห้งว่ะ
เป็นร้านต้องโคกแต่แม่ก็ทอด
มาเพิ่งแม่เดินว่ะ จะไปยัง
ลมไม่ยังลม
โอ้โหบนบ้านเขาน่ะ บริสุทธิ์มันว่ะ
ดูหาเนาะ
พ่อน่ะมาพี่ผมเคยได้ซื้อ
ไม่มีค่าถูกไหม เดี๋ยวเงินมาแล้ว
เอามาจากแสนเดี๋ยวนี้จ้ะ
แต่รถนั่นเอานั้นมาปูมาห้อยติดเกินว่ะ
เอ้ย
มา
กับข้างเธอนี่หรอก ข้างตะวัน
ข้างบ่ข้างว่าบ่ได้ข้าง
โอ้ยอยู่ไปว่า
เขาอีด่านะว่ามาเกี่ยวเขาฮอดแล้วฮอดเขาแล้วแล้วเอาไปเกี่ยวพระต้น อีดาว
โอ้ยเปิดกันไงวุ่นก็เปิดก้างไว้ค่ะ
เปิดบ่ได้เลยบ่ลูกเป็นอะไรไผคืออัดเนี่ยใช่ป่ะนี่อัดนี่ลูกตัวมันง่ายนี่นี่ ตัวเขาอัดแน่นก็บ่ต้องกินมัน
เดี๋ยวว่าซักเล่าเลยว่าซักว่ากินมันแหละบ่ได้ซัก
อ๋อคือเก่า ไทยนะกา ติดหลาย
ใช่ครับ
พวกป่วยก็มาหลายแล้วหลายพัน
ทั้งเชียงใหม่น่ะปิดอยู่แล้ว
อ้าวเห็นป่ะ แม่นะคะแม่ยังเป็นสั่งปืนไปเลยจ้าพี่เห็นว่าเปิดเขาเป็นเชื่อที่หายลอยแล้ว
บ่มียาง
บาดนี้จนที่กำหนดเลยบาด
เขาปล่อยเขามาเนาะ
โอ้ยปล่อยเขาท่องเที่ยว
โลกเขามาจากประเทศนอกมาไทย
นะ มือเปิดกันยังพวกนักท่องเที่ยวไปหาจอง
ลาวก็ยังไปแซวๆเรา
บ้านนั้นยังว่ากันห่างจะไปกรุงเทพทำงานแท้ๆเลย
หลาย
บ่ยากบ่ บัดไปบัดมันฮ้อนมาพา
ลักลอบเขาสนั่นอยู่ บอกบ่ห้ามบ่จักฟังยามมันนั่นพาเป็นแห้งๆมาบัดโหไม่ระบัดนี่
กันจะไปนะเขาอ่ะ
เล่านะบาดเนี่ยเขาพาบ่รับผิดชอบไปทุกไหว
ไปบ่มา
ตายก็แล้วแต่
ตรงกลาง
ไปบ่มาใครหรอบ่เป็นแห้งแล่นมาบ้านเฮา
ผมเชิญมาจังหน่อย พวกเพิ่นมาเขาขาสักเขาไหวจักสัก
ร้อยแม่น
เขาผู้รับส่ง
เล่าเขาแท้
เขาที่ไปกินไปสอน
อย่าพากันจอด
มันบอกว่าพัง
บ้านนี้แล้ว
โลกมาลาวบ้าน
เขารัก เขารักมาเอา ดูว่า บ้านนี้เขาจะได้มือนึง
นี่ก็ว่าโทรหาตะหินนะว่า
บ้านนี้ก็พินลาโทรมาว่าเนี่ยว่า วันโทรไป บ่รับ ทหารเราบ่รับ
มากตายดิ้นรนมาก
ทหารพานลงแล้วเนี่ยเป็นรู้แท้ก็รัก
เขาหลักว่าโลดจะรับเนี่ย
บ่รักบ่ได้เลยทหารพานลงมา
หลายคนเรื่องเขาหา
พอ
เขาบอกมาถึงเมือง
ญาติ ญาติร้อย
เขาไปได้ว่าเขา บ้านนี้แม่นว่าเขาหลักขวบได้
พี่น้อยมันว่าเกี่ยวเขาอยู่ไอ้บ่ได้จะเพื่อมัน เขาเห็นเขาไปยิงขา ตายไล่ๆแล้วแบบ
มันว่าไปได้
ตายจะเงียบมีความกล่าวหาอย่าง
ในดอกว่า จังว่า เขาหาในดอกหลัก บันมื้อนี้มันไปดอนฮอดไปบ่ได้
เสี่ยงไปจะเจอบ้านบ้านเฮาชาวฮอด
ไม่ให้หมดไปเลย
แต่บ้าน
แต่ว่าเขา
ถ้าไปเป็นหมู่
เป็นพวงไป เป็นพวกมันเลยได้โง่ขึ้นมา
ไปละ
พี่น้อยเอามาไป
แก้ว
มียังมีต่อรอง
ยอดไปจังเขาผัก
นี่คือหมา
ส้มตำก็แซ่บจ้ะค่ะปิ้งปลาก็แซ่บพี่น้อง
ก็ไปสวรรค์
กินอยู่ท้องมันแซ่บพี่น้อง
ไปก่อนเจ้าได้มาตอนนี้เป็น
แม่
ลูกเจ้า
ว่าห่อทงเสือมาเนาะ
แล้วก็แซ่บปลาแดกจ้ะค่ะ
แบบมันนัวเนาะ หมอคือเห็นน้อยเนาะ
พี่น้องเจ้าค่ะมาตรงนี้กับเสียมรับพระจากก่อนนะเจ้าค่ะเนาะเวลามันไล่โดยเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเจ้าค่ะโดย สบายดี
สบายดี
ว้าว
ยังจีกไปแล้ว
ญาติประเด็ก อ๋อ
ป่ายังงาทอดแปลกบ่
เผ็ด
โอ้โห ยังเยอะกลับมาพูดด้วย
เผ็ดแล้วบ่